ครับสวัสดีครับผมน้าบอยลูกอีสานครับคลิปนี้นะครับ พาพี่น้องมายามเบ็ดเนาะ วันนี้มากับ อาวครับ ญาติกันเป็น ตำนานนะครับเป็นต้นตำรับ ที่ผมเอ่อ ได้วิชาจากเพิ่นนะครับเพิ่น พาใส่นะครับ เป็นเบ็ดปลากรายนะครับ เพิ่นใส่มาจากพุ่นนะครับ เป็นเสียบเหยื่อปลาน้อยนะครับปลาปลานิ่นนะครับตัวใหญ่บ่ โอ้ใส่ได้ครับ เขาตองตักโอ้ เรียบร้อยครับเขาบ่ยากครับตัวใหญ่อยู่ น่าสิมี เบิ่งแล้วโลกลัวได้อยู่ดอก ปลานี่มันมันแบนนะตัวใหญ่แต่ว่ามัน
โอ้
น้ำหนัก
กินเลิกแต่มื้อนี่
หมานแล้วครับเช้านี้
ห้องอืดๆ
อืม หนึ่งเต็มครับ จัดไป พี่น้องหาอยู่หากินครับ เบิดแล้วเนาะมีซ้ำนี่แหละ ถือ นี่ครับ คลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ